อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับก็มาพบกันในช่วงตอนเที่ยงของวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 ตรงกับวันเสาร์เนาะวันหยุดวันแรกของสัปดาห์นะครับผมในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตนะครับผมมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะฮะ ในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของเลขดับหลัก10บน สายแข็งเด็กภูไทนะฮะ เลขเด่นล่างอาจารย์อภิโชคเนาะเป็นเลขเด่นสายแข็ง เลขชุดบนแอด pimpisa หรือว่าแอดมินเล็กนะฮะแล้วก็จะมีข้อมูลของ หลัก10บนอาแปะด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ ก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเลขเด่นหลัก10บน คุณป้าเวียงพิงเนาะแบบ8ตัวนะฮะงวดที่ผ่านมาให้เข้าหลัก10บนจะเป็น7เนาะบนก็ออก5 7 9นั่นเองนะครับผมในงวดนี้งวดประจำวันที่1มิถุนายน2564ให้มาที่เลขเด่นหลัก10บนจะมี7นะฮะ8 9 0 1 2 3และ4ตัดเลข5และก็เลข6ออกไปจากหลัก10บนในงวดนี้นะฮะก็ใครที่ขอเข้ามาก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่น10บนคุณป้าเวียงพิงด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นล่างอาจารย์เพชรไพลินนะฮะข้อมูลชุดนี้ถ้าใครเล่นเฉพาะเลขวิ่งเนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะให้เข้าเลขวิ่งล่างจะเป็น1ล่างก็ออก1 4ในงวดนี้งวดประจำวันที่1เดือน6 2564จะเป็นเลขวิ่งให้มาที่7ตัวเดียวนะฮะเลขวิ่งล่างเนาะ แล้วก็ให้มาที่76ที่เป็นชุดล่างตรงๆในงวดนี้เหมือนกันนะฮะใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เพชรไพลินด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อมานะครับผมจะเป็นข้อมูลของชุด2ตัวล่างแอดกระแตนะฮะข้อมูลชุดนี้งวดที่ผ่านมาก็ไปขึ้นบน97เป็นตัวกลับของ2ตัวบนเนาะในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ งวดประจำวันที่1เดือน6 2564จะมีชุดล่างทั้งหมด8ตัวด้วยกันเนาะให้มาที่74นะฮะ34 59 67นะฮะ49 63 79และ17ในงวดนี้8ตัวนะครับใครที่ติดตามของแอดกระแต้ก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างแอดกระแต้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นข้อมูลเลขเด่นหลัก10บนอาแปะแบบ5ตัวนะฮะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เข้าเนาะในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้วันที่1เดือน6 2564ให้มาที่7 8 9 0และก็2เป็นสูตรเลขเด่นหลัก10บนเท่านั้นใครที่ติดตามของอาแปะก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากอาแปะด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขชุดล่างตรงๆแอดแผ่นแผนพารวยนะฮะข้อมูลชุดนี้งวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดเนาะในงวดหน้าเราก็มาลุ้นกันต่อนะครับซึ่งในงวดนี้งวดประจำวันที่1เดือน6 2564จะมีชุดเลขวิ่งล่าง วางมาที่0และก็9ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะว่างั้นเนาะแล้วก็จะมีชุดจับคู่2ตัวล่าง09ที่เป็นชุดเลขเด่นในงวดนี้ชุดเดียวเน้นๆนะฮะ ใครที่ติดตามของแอดแพนแพนพารวยก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแพนแพนพารวยด้วยนะครับ และข้อมูลต่อมานะครับผมจะเป็นข้อมูลเลขเด่นหน่วยบนแอดแม็กนะฮะ ก็งวดที่ผ่านมาแอดแม็กนี้ให้เข้าเลขเด่นหลักหน่วยบนจะเป็น9นะฮะบนก็ออก579นั่นเองนะครับผมในงวดใหม่นี้วันที่1เดือน6 2564ก็จะมีเลขเด่นหลักหน่วยบนวางมาที่1นะฮะ4 6 8 3 5 7และ9ทั้งหมดก็8ตัวด้วยกันนะฮะถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปนะครับผมก็ลองหาเลขดับ หลักหน่วยบนลองตัดกันดูนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นหน่วยบน แอดแม็กด้วยนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้ให้เข้ามาแล้ว3งวดติดๆเลยนะครับผมก็ลองพิจารณากันนะครับ ถัดมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยบนสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกแอดหนูน้ำนะฮะซึ่งในงวดนี้ให้มาที่เลขเด่นหลักร้อยจะมี6 9 และก็0นะครับใครที่ชอบเลข6เลข9และเลข0ในงวดนี้เป็นเลข หลักร้อยก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลข หลักร้อยบนแอดหนูน้ำด้วยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นหลักหน่วยล่างสูตรใหม่แอดนันเนาะ ก็ในงวดนี้ก็จะมีเลขเด่นหลักหน่วยล่าง 5 และก็ 6 นะฮะใครที่ชอบเลข 5 และเลข 6 ในงวดนี้ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นหน่วยล่างแอดนันด้วยนะฮะย้ำนะครับผมว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ถัดมาจะเป็นข้อมูลของอาจารย์เทพพิทักษ์โชคเนาะงวดที่ผ่านมาเลขออกวันอาทิตย์ก็ถือว่าให้หลุดนะฮะในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้งวดประจำวันที่1เดือน6 2564นะครับก็จะมี เลขชุด2ตัวบนล่างทั้งหมดก็4ชุดด้วยกันเนาะจะมี37 53 70และ49ในงวดนี้และงวดนี้เลขออกวันอังคารก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ดีนะฮะ แล้วก็จะมีชุด3ตัวบนทั้งหมด4ชุดเหมือนกันเนาะก็จะมี864นะครับ078 873และ857นั่นเองนะฮะใครที่ติดตามของอาจารย์เทพิทักษ์โชคก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เทพิทักษ์โชคด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นข้อมูลของชุดเต็มบนอาจารย์ Pimpisa หรือว่าแอดมินเล็กนะฮะซึ่งข้อมูลชุดนี้งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าจริงๆให้เข้า97เป็นตัวกลับของ2ตัวบนบนกอก579เนาะในงวดนี้งวดประจำวันที่1เดือน6 2564จะมีชุดบนทั้งหมด8ชุดด้วยกันนะฮะก็จะมี53 63 73 83 54 64 74และ84ในงวดนี้ ส่วนตัวแอดชอบ53และ83ในงวดนี้นะฮะแอดชอบส่วนตัวใครที่ชอบเหมือนแอดนะฮะก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าปังๆขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ Pimpisa หรือว่าแอดมินเล็กด้วยนะฮะ ข้อมูลถัดมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับหลัก10บนสายแข็งเด็กผู้ไทยนะฮะผมซึ่งข้อมูลชุดนี้ก็ถือว่าดับผ่านเอาอยู่มาหลายงวดเหมือนกันนะฮะงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับหลัก10บนจะเป็น4บนก็ออก5 7 9ก็ถือว่าให้ผ่านเนาะ ในงวดนี้งวดประจำวันที่1เดือน6 2564จะเป็นเลขดับหลัก10บนวางมาที่9ตัวเดียวนะฮะในงวดนี้ใครที่ไม่ชอบเลข9ในงวดนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยนะฮะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นเลขดับที่ค่อนข้างเสี่ยงนะฮะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับหลัก10บนเด็กผู้ไทยด้วยนะฮะใครที่ชอบก็เซฟเก็บไว้นะครับ และข้อมูลต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นสายแข็งอาจารย์อภิโชคนะฮะซึ่งข้อมูลชุดนี้แอดบอกเลยว่าแอดแนะนำให้เป็นชุดเลขเด่นล่าง คู่กับย่าโมออกศึกเลยนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็น4นะฮะล่างก็ออก1 4ให้เข้า4หลักหน่วยของ2ตัวล่างในงวดนี้ งวดประจำวันที่1เดือน6 2564จะมีเลขเด่นล่างให้มาที่0 1 2และ9ในงวดนี้แอดบอกเลยว่า0ในงวดนี้มาแรงเช่นกันนะฮะก็ เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าปังๆนะฮะก็เป็นข้อมูลของเลขเด่นล่างสายแข็งอาจารย์อภิโชคเนาะและก็ใบนี้จะเป็นใบแต้มรวมชุด2ตัวล่างอาจารย์อภิโชคเช่นกันนะฮะงวดที่ผ่านมาให้เข้าแต้มรวมล่างจะเป็น5ล่างก็ออก1 4ก็ แต้มรวม5นั่นเองเนาะในงวดนี้งวดประจำวันที่1เดือน6 2564ให้มาที่แต้มรวมล่างจะมี2 0 1 7 9และ8นั่นเองนะครับในงวดนี้ใครที่ชอบทั้งเลขเด่นล่างและก็แต้มรวมล่างอาจารย์อภิโชคก็มาเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าปังๆเลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์อภิโชคด้วยนะฮะ